ตัวนี้เป็นบอดี้ไม้ทรงเทพ ขนาดความยาวอยู่ที่ สี่จุดห้า เซน ลำตัวกว้าง สองจุดสาม เซน เจาะรู พร้อมเดินลวด พร้อมถ่วงตะกั่ว เป็นไม้ตีนเป็ดขนาด สี่จุดห้า เซน ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหน้าปาดปากเรียบร้อย ใต้ท้องมีเจาะรูสำหรับถ่วงตะกั่ว ช่วงปากเจาะรูพร้อมเดินลวดเรียบร้อย ท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่ศูนย์รวมอะไหล่ผลิตอุปกรณ์ตกปลา ราคาส่ง